ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการแก้ความดังนะครับ ก็คือว่ามันมีปัญหาคนที่ใช้ GarageBand แล้วก็ จากคลิปที่แล้วนะฮะที่อ่า import นะครับ ไฟล์ MIDI เข้ามาเปิดใน GarageBand ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาตามมาก็คืออ่ามันไม่สามารถแก้ volume ความดังได้นะครับ จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ละ track นะครับไม่สามารถแก้ได้นะครับ ให้ แก้วิธีดังต่อไปนี้นะครับ จิ้มที่ track ใด track หนึ่งนะครับ แตะไปหนึ่งครั้ง นะครับ มันจะ เนี่ยฮะ จิ้มจิ้มตรง track นะครับ จิ้มตรงตรงตรงรูปเครื่องดนตรีนะครับ จิ้มไปหนึ่งครั้งมันจะขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกคำว่าการเปลี่ยนระดับอัตโนมัตินะครับ อ่ะมันก็จะเด้งมาอย่างนี้ให้เราติ๊กตรงนี้ครับ ตรงนิ้วผมเนี่ย ติ๊กออกนะครับ ติ๊กออกถ้าอยากให้ได้ทุกตัวก็ติ๊กออกทุกทุกตัวไปเลยนะครับ ก็คือเหมือนเขาล็อกระดับไปแล้วครับ ไม่ให้เราแก้ไข เราก็ติ๊กออกแค่นั้นครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ อ่าหลังจากนี้นะครับ ความดังเบาก็จะสามารถปรับได้แล้ว นะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวิธีการ แก้ปัญหา ไอ้ volume แต่ละ track นี่ แก้ไม่ได้นะครับ ก็ทำตามนี้นะครับ ครับวันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากแค่นี้ครับ